อดีตหมดเลยแล้วก็ไม่เลือกอุดรเลยผมก็เลยต้องขอ
อุดร
ขอพลิกเกมกลับมาบ้าง
เอาพูดถึงคุณทักษิณสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่เป็นธรรมเพราะเขาไม่มา พยายามติดต่ออยู่
อ๋อ
เอาผู้ช่วยหาเสียงคุณทักษิณบอกอุดรเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดี
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่อันนี้คุณทักษิณนะ
ค่ะ
นี่ผมพยายามมา balance มันอาทิตย์สุดท้าย
เอางั้นขอขอผมเสริมก่อนที่จะเข้าไปหนึ่งได้ไหมจำนวนมากที่เป็นคนรุ่นใหม่
กลับไปเลือก
ไปโหวตให้อนุรักษ์นิยมหรือให้ประชานิยมไม่ได้โหวตให้กับคนที่เป็นหัวก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้แล้วก็ คิดถึงพวกเขาคิดถึงนโยบายการศึกษาคิดถึงนโยบายเศรษฐกิจคิดถึงนโยบายงานใหม่ ว่า
เออ
อันนี้นี่ก็ต้องเป็นอะไรที่ที่เชื่อม
คือก็ก็อย่าไปอย่าไปคิดว่าคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาจะเป็นของตาย
เชื่อม เชื่อมอเมริกาอุดรซึ่งมันให้เห็น
อเมริกาอุดรเลยเหรอ
ไม่คือปีที่เนี้ยมันเป็นปีที่มีการเลือกตั้งเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะอินโดนีเซียแอฟริกาใต้ อเมริกาออสเตรียลิทัวเนียตั้งใจทำงานกันอยู่
ไปลอยกระทงก็ไม่กล้าไปอีก
ก็ไม่ประมาทจริงๆลอยกระทงสองเรื่องก็คือว่ามันเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย ผมเวลาลอยก็ไม่ได้ลอยจริงมานานแล้วลอยแบบคราวที่แล้วไปเจอพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
ก็เอาผ้าปูโต๊ะร้านอาหารริมแม่น้ำแล้วก็ทำเป็นกระทงแล้วก็อธิษฐานกับลูกด้วยอันนั้นแล้วก็อยากทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็เลย ทั้งสองเรื่อง
ลอยเป็นพิธี
ทั้งเรื่องกฎหมายด้วยแล้วก็เรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยอะไร
อืมอืม
ก็ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ลอยด้วยกระทงแบบให้มันเป็นขยะมานานมากแล้วก็เลยไม่ได้ไปใช่ใช่ใช่บุญภูพระบาท
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม
การท่องเที่ยวของอุดรรายได้ สามพัน ล้านบาทมาจากท่องเที่ยวต่างประเทศแค่สามร้อยล้านบาท
อืม
ผมรู้สึกว่ารู้สึกเสียดายว่า
อืม
จังหวัดที่มีมรดกโลกสอง อันอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยการท่องเที่ยวน้อยขนาดนี้เนี่ยผมขออาสาเป็นคน นำนักท่องเที่ยวมาอุดรเยอะๆแล้วให้คุณคณิสรเป็นคนจัดระบบขนส่งมวลชนคมนาคมให้เกิดการท่องเที่ยวได้สี่ฤดูได้ทั้งช่วงแรกก็คือไปบ้านเชียงไปภูพระบาทในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็ไปเที่ยวน้ำตกคำชะโนดตอนหน้าหนาวอย่างช่วงนี้ก็ไปทะเลบัวแดงกันมีให้เที่ยวได้ตลอดทั้งปีอีกหน่อยเนี่ยอยากจะทำเป็นไตรเมืองระหว่างเมืองมรดกโลกสาม
ปรากฏการณ์นี้เป็นยังไง
ก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นการเลือกตั้งธรรมดาทั่วไป
อืม
เขาก็ลงมาช่วยผมก็เข้าไปช่วย
ผมก็ไปช่วย
ก็แค่นั้นเองไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ผมรู้สึกว่าการที่คุณทักษิณลงไปเนี่ยทำให้พรรคประชาชนมีโอกาสที่ดีขึ้น เพราะคนมาสนใจมากขึ้น เพราะสื่อทุกสื่อสนใจมากขึ้นถ้าคุณทักษิณไม่ลงไปเนี่ยการใช้สิทธิ์ใช้เสียง voting turnout อย่างที่เราคุยกันช่วงแรกมันก็คงจะต่ำหมายว่ากกตก็คงไม่ได้ประชาสัมพันธ์มากมายขนาดให้คนรู้สึกว่า
ค่ะ
เอาคุณจะเอาไปจริงๆเหรอ
เอาไปสิครับพี่ให้แล้วผม ผม
ไม่เดี๋ยวผมให้เลือกให้ยกไปงานหนึ่งสวย
ต้อง อ๋อโอเค
เลือกเลย
โอเคครับพี่ได้ครับ
อันนี้ใช่น้องยาย่าใช่ไหมคะอันนี้ยาย่าอันนั้นเบลล่าค่ะ
อ่าอันนั้นพันเบลล่า
อืม
ให้ไอ้ที่เหมือนแต้มสีเลย
อันนี้ป่ะคะ
เดี๋ยวพี่ยกให้อ่าคุณพิธากินกินข้าวยัง
ยังเลยครับ
เดี๋ยวจะทานขนมปัง
ไม่เดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน
พอดีผมมีผมมีซูมต่อพี่
นี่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 
อ๋อค่ะ คุณพิธารอในนี้ก่อนก็ได้
กับกับสื่อ
อันโน้นอันโน้นอันโน้น
ค่ะพี่ยุทธแกไปยกดอกไม้
ที่อื่น อ๋อครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณพิธามีซูมต่อ
อ่ะมา
ครับครับมีกับสื่ออุดรหน่อยครับ
ว่าไปลังเลยกู
อื
เพราะว่าต้องให้แม่นยำหน่อย
ม
<laughs> ก็เลย
อ่ะ
มีมีสื่ออุดร
เดี๋ยวให้คุณเลือกเดี๋ยวผมจัดให้ เอานี่ชอบอันนี้ไหมผมคิดว่าคุณชอบ สีวันนี้สวยไหม
ครับสวยครับชอบครับทรงดีครับตั้งก่อตั้งสูงดีครับ
เฮ้ยอันนี้ดี
เหมือนเหมือนเพ้นสีเลยนะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ขาวเยอะ
ครับครับ